เดี๋ยวมาทอดปลากันนะคะสวัสดีค่ะ น้ำมันเดือดเลยนะคะ มาปลาลงนะคะ ปลาที่เราหมักไว้นะคะ รู้สึกว่ากล้องจะไม่ตรง ทอดไว้นะคะ เพราะว่าอะไรเนี่ยเพราะว่าไม่มีแดดตากค่ะ เราต้องทอดไว้นะคะ เริ่มปลาตัวนี้สุกรุนเก็บเข้าตู้ เย็นเลย จะให้ทำไม่นั่นก็ทำไม่ได้ ย่างก็ย่างไม่ได้ ย่างไม่ได้เพราะอะไร เพราะเราไม่มีฟืนไง ต้องย่างต้องใช้ฟืนใช้ถ่านเอาไว้ให้ไหวนะ ย่างปลาต้องใช้ฟืนย่าง ย่างควันนะคะ
ถ้าจะเอามาย่างนะคะ ถ้าจะเอามาย่างตั้งแต่ต้อง เอาเตาไปบ้านแล้วก็ เอาแขนย่างย่างเลย พอดี ไปนี่นะ
อ๋อ
ไป ตาเทียแล้วก็จะย่าง มันไม่ได้ย่างไม่ได้ผ่านแล้ว อันนี้ใบกะเพรานะคะ เดี๋ยวเราก็เอาใส่
เรามาทอดนะคะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ทอดแล้วก็ตากแดดก็ได้นะคะ ถ้าเราไม่อยากไอ้นั่นทอดก็ทอดแล้วค่ะ
ใส่ต้นหอมหอมจะไม่ได้ทำ หอมจะมา
เราจะทอดไว้
ยังไม่ได้ทำเมนูเลย
ขอบคุณนะคะ
เราก็เลยต้องต้มยำปลานิลเลยนะคะต้มยำปลานิลบ้านๆแต่บ้านๆนะคะ คนแก่ทานได้ คนหนุ่มทานดีทานได้นะคะ ใส่ใบกะเพราลงไป สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะยกลงแล้วล่ะ
หอมหอม
ทอดปลาดีกว่า
หอมหมักการหมักปลา
อ๋อนะคะ บ้านไม่เห็นมันเห่าเลย บ้านมันเห่าสิ เห่า เห็นบ้านเขียว
ตั้งแต่หมักปลามายังไม่มีแดดเลยค่ะ
ไปลองทอดปลา
เราก็เลยไม่มีแดดตากนะคะต้องทอด
แต่ว่าเมนูต้มยำปลานะคะ
ขอบคุณ6 ล้านดวงใจนะคะ
ทานได้นะคะ
มาสวัสดีค่ะ เปิดคลิปบอสไว้นะเนี่ย เปิดคลิปแม่เหน่งต้มปลา คลิปใครไม่ดู ปิดก่อน ติดไฟแดงไฟเขียวล่ะบอกอ่ะ ไฟแดงอะไรแป๊บเดียว ไฟแข่งบ้านโอ้ไฟแดงบ้านสุสานนาทีเนาะ ไม่ทอดไม่ได้มันจะเน่าหมดแล้ว โอ้ยร้อนมากนะคะ เพิ่งมีแดดนิดนึงแต่ไม่ตากปลานะคะขี้เกียจเก็บ พรุ่งนี้ค่อยตากคิดว่าพรุ่งนี้ค่อยแดดอยู่ดอก แดดเพิ่งออกมา ตั้งแต่เช้านะคะ นี่เราก็ทอดไว้นะ ทอดแล้วพรุ่งนี้เราก็ตากก็ได้นะคะ ตากก็จะกรอบดี โอ้ยอยากอาบน้ำเด้ รู้สึกว่าร้อนมากเลย ขอบคุณ6ล้านดวงใจนะคะ มาทอดปลาค่ะ ปลาที่เราหมักกันไว้นั่นแหละ จะทำยังไงดีเนาะ ปลากะหรี่ที่ไหนไม่มีปลากะหรี่ ปลาที่หมักไว้ไง นี่ไง ปลากะหรี่ไม่ค่อยมีหรอกค่ะบอส ที่นี่ไม่ค่อยมีปลากะหรี่นะคะ ที่บ้านมันไม่ค่อยมี นี่ก็กรอบนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวก็ลงอีกนะคะ ทอดอีกเรื่อยๆนะคะ ทอดเยอะๆ เราจะทอดเยอะๆนะคะว่าปลาจะน้อยละ เดี๋ยวยังไม่ได้อ่านนะปลาในกระทะก่อน โดย EDXD ก็สะกดถูกไม่ใช่ไหมคะ นี่ค่ะเราก็ได้ปลาสวยนะคะ เหลืองสวยมากนะคะ น่าทานนะคะ จะทอดไว้ตำน้ำพริกก็ได้นะคะ เป็นทอดไว้นะคะ เพราะว่ามันหลายวันแล้วนะคะ แล้วก็ทอดไว้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะเก็บไว้ตำน้ำพริกก็ได้ค่ะ แล้วแต่อารมณ์ค่ะ <laughs> แล้วแต่อารมณ์ เราจะดูว่าเราว่าถูกมีเวลาไหมจะทำนะ คุณพรชัยสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ก็ดูเวลาว่าจะมีเวลาทำไหม อาจจะทำตำน้ำพริกพรุ่งนี้นะคะ ไลฟ์สดตำน้ำพริกก็ได้นะคะ อาจจะขึ้นไลฟ์สดตำน้ำพริกพรุ่งนี้ เพราะตำน้ำพริกต้องใช้เวลานาน ขอบคุณนะคะ โอ้ร้อนมากเลย เดี๋ยวเพิ่งเห็นแสงแดดนิดนึงนะคะ จะอาทิตย์แล้ว ต้องทอดไว้ไม่ทอดไม่ได้แล้วล่ะค่ะ ขอบคุณนะคะ กรอบมากนะคะ กรอบนะคะ กรอบน่าอร่อยนะคะ กรอบมากค่ะ กรอบนะคะกรอบน่าอร่อยมากนะคะ ตำถั่วนะคะตำถั่วขึ้นเนาะ ตำถั่วขึ้น ทอดปลาตำถั่ว สุดยอด หากินง่าย ต้องทอดไว้แล้วค่ะเพราะว่าไม่ทอดไม่ได้แล้ว ปลาหลายวันแล้ว รอแดดก็รอไป ขอบคุณนะคะขอบคุณเกียรติร้านดวงใจนะคะ นางรจนาสวัสดีค่ะ นางรจนาสวัสดีพี่ตะวันอาตะวันไหนเนาะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะน้องเจ้าจาโรบสาม <laughs> ลงผิดห้องหรือเปล่า <laughs> เคยนะพี่เคยเป็นนะลงผิดห้อง ทักห้องหนึ่งไปลงห้องหนึ่ง หน้าแตกเหมือนกันนั่นแหละ เหลืองกรอบนะคะ เหลืองกรอบ <laughs> นะ ดีนะไม่มีคนเยอะ <laughs> บอสก็เลยถามไงว่า ตะวันไหนไง ก็เลยถามว่าตะวันไหนนะ <laughs> ต้องทอดให้หมดนะคะปลาที่ทำวันนั้นน่ะ ไม่ทอดไม่ได้เลยบอส ทอดแล้วเราค่อยออกตากก็ได้ นะคะ เหลืองน่าทานไหมคะ ปลาทอดนะคะ ไม่ได้ทำคลิปสั้นเลย ไม่ตัดลงคลิปสั้นเลย พี่ก็เคย พิมพ์ห้องหนึ่งไปลงห้องหนึ่ง เรื่องนี้ไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าเคยเหมือนกัน <laughs> เคยเหมือนกัน จะลบก็อายเขา